มามาสมอลแคท อ่าได้ได้เสียงเข้ามาแล้วมามาลูกมา เออ มาเดินมานี่เองมานี่เองมากินตรงนี้มา หาเร็วมาแบ่งกันกับ มากินทางนี้เองกินทางนี้เร็ว มามาทางนี้เองทางนี้แบ่งกันมา มาถึงนี้ตรงนี้มา กินคนละที่ เองกินตรงนี้ อ่าตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้กินที่ใบตองเอง อ่ากินใบตองมา กินใบตองกินใบตอง บัดดี้ มานี่ลูกมา โอ้ยบัดดี้กินตรงนั้น กินคนละที่นะ ห้ามลูกกัน บัดดี้เองกินตรงนี้อ่ะ อันนี้ของเอง อ่ะ กินคนละที่อ่ะเร็วเร็ว แบ่งกันห้ามลูกกัน กินกิน กินห้ามไปลูกมันเองกินตรงนี้กินตรงนี้ โอ้ยไปนอนเองแมง กินก่อนกินกันลูก กินก่อนเดี๋ยวเอาแต่เล่น กินก่อน กินก่อนเร็ว กินก่อนเดี๋ยวไอ้สมอนแคทมาลู่เองนะเว้ย เดี๋ยวให้สมอนแคทดีกว่า สมอนแคทถ้ายังไม่อิ่ม เอาลูกอ่ะ สมอนแคทเขากินยังไม่อิ่มกินลูกกิน กินให้อิ่มกินให้อิ่ม กินใบตองอะไรดีละ ถ้ามัน เหลือมันก็ยัง ดูดีอ่ะ ถุงพลาสติกจะเกลื่อนอ่ะเข้าใจไหม